สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับเป็นเคสนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับเคสของสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้ก็คือรุ่น S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ แต่ผมจะชอบเรียกมันว่า Note ยี่สิบสอง นะครับก็ สเปคนะครับเครื่องใหญ่จอใหญ่มีปากกานะครับก็ มันก็คือ Note นั่นเองนั่นแหละครับแต่ว่าพอมารุ่นที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับก็ ทาง Samsung ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยนะครับก็คือ จับตระกูล Note นะครับกับตระกูล S เนี่ยมารวมกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็จะมี S ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง Plus นะครับแล้วก็ ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ เป็น S ยี่สิบสอง Ultra นะครับก็โอเคครับคลิปนี้นะครับ ไม่ได้มา รีวิวโทรศัพท์นะครับแต่จะเป็นการรีวิวเคสนะครับ ก็ เนื่องจากว่า ผมก็ เป็นเจ้าของเคสหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับหลายยี่ห้อนะครับ จะมาชมกันครับคือ หลังจากที่ผม ตอนก่อนที่ หาซื้อเคสนะครับ ผมก็ดูใน YouTube นะฮะ ดูแล้วเหมือนกับว่าไม่ค่อยมี ของคนไทยสักเท่าไหร่นะครับก็เลย อ่ะผมขอเอามารีวิวเพิ่มเติมเลยนะครับ โอเคครับอ่าก่อนอื่นผมขอบอกก่อนนะครับว่า โทรศัพท์ตัวนี้นะครับผมได้ทำการติด กระจกนะครับของ White Stone Dome Glass นะครับ นี่ครับซูมชัดๆใกล้ๆนะครับก็ จะได้ดูกันว่าเคสไหนติดได้ เคสไหนใส่ได้เคสไหนใส่ไม่ได้นะครับดันหรือไม่ดันอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับ ข้างบนก็จะ เว้น เนื้อที่ไว้นิดนึงนะครับ ข้างล่างก็เว้นเหมือนกันนะครับ ขอบก็ ก็เว้นเหมือนกันนะครับ อ่า โอเคนะครับ ผมขอ ไล่เรียงมาก่อนเลยนะครับจากอันนี้ครับ Nillkin นะครับ เรียงจากราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาเอาอันที่แบบ ถูกๆหน่อยครับเอาถูกสุดมาก่อนเลยนะครับ Nillkin ตัวนี้นะครับ ก็ อ่ะเปิดดูก่อน Nillkin ตัวนี้นะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็น เคสแข็งนะครับเคสแข็งแล้วก็จะมี ช่องสำหรับเปิดปิด ต้องบอกว่าค่อนข้างยากนะครับเปิดปิดค่อนข้างยาก มันค่อนข้างแน่นนะครับอ่า อ่ะใส่ได้ไหมนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ รุ่นนี้ ไม่มีปัญหานะครับเนื่องจาก Nillkin เนี่ยนะครับ เป็นเคสที่บางนะครับค่อนข้างบาง นี่ลองสังเกตเห็นนะครับว่าขอบเนี่ย แทบจะ ขึ้นมานิดเดียวนะครับ ขึ้นมาจากหน้าจอนิดเดียวส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ผมติดกระจกด้วยนะครับมันก็เลยดูหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าแต่ก็ยังวางคว่ำได้ไม่มีปัญหานะครับ วางคว่ำได้ไม่มีปัญหา ปุ่มกด นะครับถือว่า ใช้ได้ครับไม่แข็งกดง่ายนะครับนิ่มเลยครับกดนิ่มเลยนะครับ อ่า S Pen นะครับ ก็ เอาออกง่าย รูชาร์จก็คือถือว่าไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ อ่าลืมบอกไปครับอย่างหนึ่งที่ผมติดเพิ่มก็คือ ตัวกระจกกันเลนนะครับของ iMOS นะครับ ก็ยังใส่ได้นะครับยังใส่ได้ ไม่มีปัญหานะครับคือพอดี พอดีตัวเคสเลยนะครับ ความสูงก็ไม่มีปัญหาครับได้อยู่นะครับ ตัวเลื่อนนี่ก็ เปิดได้เปิดค้างไว้เลยได้นะครับ หรือจะ ปิด นะครับมันจะมีล็อกของมันนะครับก็ไม่หลุดไม่เลื่อนแล้วนะครับ พื้นผิวสัมผัสก็ ความกระชับนะครับกริปก็ถือว่า ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับความกระชับของ การจับนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูน้ำหนักกันหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะอันนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่า มันมี Air Cushion นะครับ อ่าในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นป่ะ มันจะเป็นเหมือนกับว่า ช่องอากาศนะครับช่องอากาศตรงมุมเนี่ยเวลา โทรศัพท์เราตกกระแทกตรงมุมนะครับมันจะ กันกระแทกได้ดีขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูน้ำหนักของเคสตัวนี้นะครับ หก อ่า สี่สิบหกจุดห้ากรัมนะครับก็ถือว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างเบานะครับ เป็นค่อนข้างเบาแล้วก็บางนะครับเคส กันกระแทกอาจจะกันได้ดีระดับหนึ่งนะครับไม่ถือว่า แรงมากนะครับ ถือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ โอเค นะฮะอันนี้นะครับยี่ห้อ Nillkin เนี่ยก็ เพิ่งเป็นยี่ห้อแรกนะครับที่ผมได้ลองใช้กับรุ่นนี้นะครับ คือผมเองนะครับก็ใช้ Samsung มาตั้งแต่ Galaxy S T ทู นะครับ ก็ หลังจากนั้นมาก็ย้ายมาเป็น Note นะครับ Note สอง Note สี่ Note ห้า นะครับ Note เก้า นะครับแล้วก็ หลังจาก Note เก้า มาเนี่ยนะครับก็มารุ่นนี้เลยนะครับ ก็ Nillkin ก็เพิ่งได้ใช้เป็นครั้งแรกกับรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าราคาเออผมลืมพูดถึงราคาราคาตัวนี้นะครับก็ราคาแค่ประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสองร้อยกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็น ราคาที่จับต้องได้ง่ายนะครับก็ ใครสนใจนะครับเคสที่ ราคา ไม่ได้แพงมากนะครับกันกระแทกได้ ถือว่า กันกระแทกได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำมีค่อนข้างน้ำน้ำหนักค่อนข้างเบาและบางนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็ มาดูต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ยังอยู่ที่ Nillkin เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับ คือ จะมี แหวนให้ด้วยนะครับอ่ะใส่เลย ก็ยังถือว่า ไม่มีปัญหากับ ฟิล์มกระจกนะครับ ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยครับก็คือการกระแทกเหมือนเมื่อกี้เลยความสูงขึ้นมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ปุ่มกดเหมือนเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ มีกันรอยเขาเรียกว่าอะไรกันเลนนะครับ และที่สำคัญนะครับมีวงแหวนให้นะครับวงแหวนเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยคือสามารถตั้งได้นะครับ จะตั้งแบบนี้ก็ได้เราปรับองศาได้นะครับจะให้ตั้งแค่ไหน นะครับ ตั้งแค่ไหนแต่ว่าเท่าที่ผมดูไม่สามารถตั้งในแนวตั้งได้ครับ ตั้งในแนวนอนได้ นะครับ ให้เอียงในแนวไหนแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ สามารถ ถือ อ่าถือ ให้เขาเรียกว่าอะไร ทำให้มัน เกาะมือเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ตกง่ายๆนะครับใช้อันนี้ช่วยนะครับหรือว่าเราจะคล้องไปเลย นะครับ คล้องไปเลยก็ได้นะครับ คล้องไปเลยอย่างนี้ นะครับ หรือว่าเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ อ่า แล้วก็เรามาดูน้ำหนักนะครับ อันนี้อ่ะอันนี้ต้องต้องระวังอย่างนึงครับ คือมันชอบเกี่ยวเลนส์อันนี้หลุดขึ้นมานะครับ เราต้อง เอามือกดไว้ด้วยนิดนึง แกะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน ฝืด ทีนี้เรามาดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับ หกสิบ กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างหนักนะครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะกันกระแทกได้ดีกว่าตัวนี้นะครับ พื้นผิวสัมผัส นะครับ ผิวสัมผัสกริป ผมว่าพอๆกันนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวนี้บ้างครับ Spigen นะครับ Neo Hybrid แต่หลังจากที่ผมลองนะครับ ผมจะบอกก่อนว่า ไม่สามารถ ใส่กับ ฟิล์มตัวนี้ได้นะครับ คิดว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่า ลองสังเกตดูนะครับ กระจกมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราใส่เข้าไปนี่นะครับ มันมันลงไปอยู่ข้างใต้นี้เลยนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันได้ไหมนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ มันคลุมขึ้นมาถึงขอบเลยนะครับ มัน อ่าเขาเรียกว่าอะไร โค้งรับกับขอบเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะกันได้ดีขึ้นนะครับ กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ส่วนกริปนะครับ ผมว่ายัง ไม่ค่อยกระชับนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า S Pen นะครับ ถือว่าใช้งานสะดวกนะครับ รูชาร์จใช้สะดวกนะครับ แล้วก็ ปุ่มกดถือว่ากดง่ายนะครับ หลังจากที่ผมลองลองไปตั้งแต่ก่อนที่จะมาติดกระจกอันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใส่ได้พอดีไหม เพราะว่าหลังจากที่ผมติดกระจกกันรอยที่เลนส์นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันได้ไหมนะครับ อันนี้ แต่ กันกระแทก รุ่นนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ถือว่า ไว้ใจได้นะครับ เรื่องการกระแทกนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดู นี่ครับรุ่นนี้ อ๋อลืมบอกไปครับ Spigen เนี่ยผมใช้มาตั้งแต่รุ่น แรกเลยนะครับ เอส ทู เลยครับ ผมก็ใช้รุ่นนี้นะครับ อ่ะมาดูรุ่นนี้บ้างครับ นี่ครับ อ้วกนะครับ UAG นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ อ่าเขาเรียกว่ากันกระแทกระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ อ่าลืมบอกราคา ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ UAG รุ่น Plyo นะครับ UAG Plyo เนี่ยก็ จุดขายของมันคือความใสนะครับเป็นเป็นเคสใส ที่น้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็การกระแทกได้สูงถึงสิบหกฟุตนะครับหรือ สี่จุดแปด เมตรนะครับ ก็ สี่จุดแปด เมตรนี่คือไม่ธรรมดานะครับ ราคานะราคาเห็นๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเค ผมเองนะก็ใช้ UAG มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ อ่าใส่ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ขอบเหลือๆนะครับ ข้างก็เหลือๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่า เคสนะครับ สูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเยอะกว่าเคสรุ่นเมื่อกี้นะครับ ทำให้เราวางความหน้าได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ กระจก อ่าไม่ใช่กล้องนะครับก็ถือว่า ใส่ได้พอดีนะครับ แม้ว่าจะติดเลนส์กล้องแล้วนะครับ อันนี้คือสูงขึ้นมาพอดีเลยนะครับพอดีกับตัวนี้แต่ว่าข้างบนเนี้ยนะครับยังมีตัวรับอยู่นะครับคือเวลาวางไปเนี่ยไม่ กล้องปลอดภัยนะครับไม่โดนพื้นนะครับ แล้วก็ปุ่มกดนะครับ ปุ่ม power เนี่ยถือว่ากดง่ายนะครับส่วนปุ่มปุ่มขึ้นลงนะครับปุ่มเร่งเสียงเนี่ย กดยากขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่ากดง่ายอยู่นะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดการเปรียบเทียบอะระหว่างปุ่ม power นะครับกับปุ่มเนี้ยมันกดไม่เหมือนกันนะครับ ปุ่ม power จะกดง่ายกว่านะครับแล้วก็ ช่อง S Pen ถือว่าเว้นที่มาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สะดวกสบายเลยนะครับกดได้ง่ายครับช่องชาร์จก็โอเคนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้จะเห็นว่ามันมี คลุมขึ้นมานิดนึง คลุมขอบบนขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ใน อยู่ในระดับที่ไม่ไปดันกับกระจก แทบจะพอดีเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็เคสตัวนี้นะครับ ยังมี กึ่งกึ่ง air cushion ด้วยนะครับคือ เหมือนกับเว้นช่องอากาศไว้นะครับตรงมุมทั้งสี่ นะครับ เนี่ยครับตรงมุมทั้งสี่จะมี air cushion นิดๆนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า ตรงนี้ค่อนข้างโค้งนะครับ เพราะว่าเวลาเราตกกระแทกเนี่ย มันจะ โค้งรับ กับพื้นนะครับไม่ไปกระแทกโดน โดนโดนอะไรโดนโดนเครื่องนะครับ อ่าแต่ว่าเรื่อง เคสใสเนี่ยก็มี หลายคนสงสัยมานะครับ หลายคนกังวลนะครับว่าเฮ้ยมันจะเหลืองไหมนะครับ มันจะมันจะเหลืองไหมนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลครับ เหลืองแน่นอนฮะเพราะว่า เคสใสทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะเคสที่ลักษณะเป็นยางเนี่ยนะครับ ใช้ไปสักพักเนี่ยก็จะเริ่มเหลืองนะครับแต่ว่า อ่าแต่ว่าความเหลืองเนี่ยครับจะเหลืองเร็วหรือเหลืองช้านะครับขึ้นอยู่กับยี่ห้อ นะครับขึ้นอยู่กับราคานะครับ บางยี่ห้อแป๊บเดียวเหลืองบางยี่ห้อก็ได้นานหน่อยเพราะว่าถ้ายี่ห้อไหนนะครับ เคลือบสารมานะครับ มันก็จะเหลืองได้นานกว่านะครับ จะเหลืองได้นานกว่า แล้วก็ รุ่นที่แบบว่า ราคาแพงๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่ารับประกันว่ารับประกันความเหลืองนะ คำว่ารับประกันความเหลืองเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่เหลือง เพียงแต่ว่ารับประกันความเหลืองเนี่ยถ้ามันเหลืองก่อนเวลากำหนด ก็อาจจะมีประกันเช่นเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับหรือ หรือ รับประกันว่าจะไม่เหลืองภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่นรับประกันการเหลืองหนึ่งปีนะครับ ก็แปลว่าในหนึ่งปีเนี่ยไม่เหลืองนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่แน่นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ ก็จะมี ผมไปดูใน Google นะครับก็จะมี วิธีการดูแลรักษานะครับเคสแบบใสเนี่ยนะครับก็ลองไปดูได้นะครับก็มีหลายวิธีว่าดูแลรักษายังไงให้มันอยู่กับเราได้นานก่อนที่มันจะเหลืองนะครับ โอเค ส่วนกริปนะครับหรือความกระชับผมให้เต็มสิบนะ ให้เต็มสิบเพราะว่าเนื่องจากลักษณะมันเป็นยางหรือเป็น ที พี ยู เนี่ยนะครับ ก็เรื่องความกระชับหรือกริปเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ กระชับอยู่แล้วนะครับแน่นๆเลยนะครับไม่หลุดไม่ลื่นนะครับ โอเคอ่ะทีนี้มาดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของตัวเคสนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่อนข้างเบานะครับยี่สิบเก้ากรัมเท่านั้นเองครับถ้าเทียบกับ UAG ด้วยกันนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ต่อมาเรามาดูนี่ครับ รุ่นนี้นำเสนอ UAG เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นรุ่น Monarch Kevlar นะครับ และที่สำคัญ คือ Kevlar แท้ด้วยนะครับจากดูปองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็กันกระแทกขึ้นมาดีอีกระดับหนึ่งคือยี่สิบฟุตหรือหกเมตรเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่ ต้องการ การการกระแทกในระดับโลกนะครับบอกเลยนะครับระดับโลกเลยเป็นเคสอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ห้ามพลาดนะครับใครที่ หาเคสที่กันกระแทกดีๆเนี่ยนะครับต้องตัวนี้นะครับ เป็นหนึ่งในทางเลือกแล้วกันครับเพราะว่าการกระแทกระดับนี้ก็อาจจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะครับโอเคครับราคาไม่ได้ติดมาเพราะว่าผมซื้อในเว็บเขานะครับ ในเว็บ UAG เลยก็ตอนนี้ก็เห็นลดลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังจากที่ผม สั่งซื้อไปวันรุ่งขึ้นก็หมดเกลี้ยงนะครับ โอเคนะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาเต็มนะ ก็ถ้าใครสั่งซื้อในเว็บเขานะครับ ก่อนที่มันจะหมดเนี่ย อยู่ที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ก็อันนี้ครับ build it uh build with Kevlar นะครับ Kevlar แท้ๆนะครับ โอเค อ่า ใส่ให้ดูก่อน โอเคครับ ก็ต้องบอกว่า เลนส์กล้องพอดีนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะฮะ แล้วก็รูชาร์จนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ S Pen ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ เดี๋ยวให้มาดูว่า แทบจะ ติดเลยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ มันเหลือที่แค่นิดเดียว นะครับ ดูด้านนี้ แทบจะชนเลยครับ ก็ว่าได้นะฮะ แต่ ผมไม่แน่ใจว่ามันดันไหมนะครับ ก็สังเกตอยู่สักพัก เหมือนจะแตะพอดีนะครับ เหมือนจะแตะพอดี ตรงมุมเนี่ยเหมือนจะแตะพอดี เพราะว่าตรงมุมเนี่ยนะครับ มัน อ่า เหมือนกับมันล้นเข้ามาเพื่อที่จะ รับแรงกระแทกได้มากขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ล้นเข้ามา แทบจะแตะพอดีเลยนะครับ ส่วน ความสูงของ ขอบยางขอบเคสนะครับ ก็สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เวลาวางคว่ำหน้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กระจกไม่โดนนะครับ แล้วก็ ความสูงนะครับของขอบข้างเนี่ยนะครับ ผมว่าทำได้ดีกว่า เคส ที่ให้ดูไปก่อนหน้านะครับ แต่ว่า มันก็ยังเตี้ยกว่ากระจกอยู่ดีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะความหนาของฟิล์มด้วยหรือเปล่าที่ผมติดเพิ่มนะครับ ถ้าไม่มีฟิล์มมันจะ กันได้ไหมนะครับ แต่ถ้า คือวางคว่ำเนี่ย สิ่งที่ สิ่งที่กันอยู่เนี่ยคือขอบบนกับขอบล่างเท่านั้นครับ ตรงนี้ไม่สามารถกันได้นะครับ เพราะว่า กระจกมันอยู่สูงกว่านะครับ แล้วก็ ปุ่มกด ผมว่าง่ายนะ กดกดง่ายครับ กดง่ายเลย นะฮะ แล้วก็ ค่อนข้างรอยนิ้วมือค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าอันนี้ ต้องคอยเช็ดนะครับ ตัว White Stone Dome Glass นะครับ อ่า Kevlar นะครับ ก็ถือว่าผิวสัมผัส ดีเลยนะครับ ผิวสัมผัสดูแบบของพรีเมียมเลยนะครับ ก็ตามราคานั่นแหละครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ใครที่ ชอบเคสที่แบบว่ามีหลายคนบอกว่าเจ็บแต่จบนะครับ เจ็บแต่จบก็รุ่นนี้ไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูน้ำหนักนะครับ แกะค่อนข้างยากหน่อย อ่าดูน้ำหนัก เดี๋ยว น้ำหนักหกสิบกรัมนะครับ ก็ถือเป็นเคสที่ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ พอๆกับตัวนี้เลยนะครับพอๆกับตัวนี้เลย แต่ว่าถ้ากันกระแทกเนี่ยตัวนี้ดีกว่าเยอะครับ UAG ดีกว่าเยอะนะฮะ แต่อันเนี้ยมันจุดขายมันอยู่ที่ตัวนี้ครับ คือมีที่คล้องนิ้วให้ในตัวนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับคือเมื่อก่อนรุ่นก่อนหน้านี้ผมใช้ UAG นี่แหละครับแต่ว่าเป็นรุ่นเครุ่นอะไรรุ่น Monarch Crimson นะครับหรือ เป็นเคสสีแดงอ่ะ Crimson ตัวสีแดงนะครับ อ่านี่ใครเห็นใครเห็นจากกระจกนะครับนี่ครับเคสตัวนี้ Crimson นะครับ เป็น UAG เคสสีแดงนะครับ แต่ว่าที่ถ่ายอยู่นี่คือ Note เก้านะครับเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าของผมที่ใช้อยู่นะครับ ก็ ถือว่า โอเคครับรุ่น U UAG ไม่มีทำให้ผิดหวังนะครับเรื่องการกันกระแทกทั้งหลายนะครับโอเค ก็ มีจุดสังเกตเพิ่มเติมนะครับ คือจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ไม่ชัด มันจะโค้งเว้าเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยครับเหมือน เหมือน Plyo นะครับ แต่อันนี้ไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาตกกระแทก มันจะลงที่ขอบก่อนนะครับ เราสังเกตเห็นว่าขอบเนี่ยนะครับ มันจะ เหมือนมันจะหนากว่าที่อื่นนะครับหนากว่าตัวขอบธรรมดานะครับ โอเคนะครับก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับคือ ถ้าผมได้เคสมาอีกนะครับ ก็ เอาจะมาเพิ่มเติมให้ดูกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาอะไรนะครับ มองหาเคสตัวไหนก็ จับจองกันนะจับจองกันได้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้า ไม่มีอะไรแล้วนะผมขอจบการ รีวิวนะครับเคส โทรศัพท์นะครับ S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ แล้วก็รวมถึง White Stone Dome Glass นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ